สบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับส่องแม่ขิงคำพี่น้อง
แม่คิดข้าวมันไปรถกับผัวเรา
โอ้ไปสิขี่ซาเล้ง
บ่เอา
ฮะ เด็กก็ให้อ้ายนั่ง
ไม่เอาอะไรคะ
ให้อ้ายนั่งกับเอื้อยหั่นเด้
บอสัก
ใช่นี่มีที่สองคนหนึ่งตัว
ไปไปเดี๋ยวเราไปเราขี่รถจักรไป
เพิ่นที่ไปซ่อนกับผัวเพิ่น มาค่ะคุณทรายคุณทรายต้องมาอยู่ข้างหน้านะคะ
ไป เอื้อยกับบ้านไปก่อน
มาขี่ซาเล้งพี่น้อง เธอมาตรงนี้
ความฝันเป็นจริงเลยอยากขี่ซาเล้งแท้ๆ
เนี่ยจับดีๆนะตุ๊ก
แม่รอ
สบาย
รถรู้บ่อยากขี่นะคะอยากขี่ซาเล้ง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> อ้ายเพิ่นสิไปอั่น แปลภาษาอยู่โรงเรียนพี่น้องหรือว่าไปสอนภาษานักเรียนอยู่ม.ปลาย
ตุ๊กจะคือโต๊ดเหม็นแท้ ว่าเขายิงแค่เลยนะตุ๊ก
ตอนนี้อั่นมาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องพาเอื้อกับอ้ายมาส้มโรงเรียน
สบายดีสบายดีในครู
ป้าโอ้ เป็นได้อ้ายโรงเรียน
เรียนโรงเรียน
<laughs>
เออยกโป้อยู่สั้นเลยอ่ะนะ
ค่อยเป็นไปได้
เบิ่งหยังก็ได้ตอนนี้แหละโรงเรียนบ้านเฮาน่ะ
ค่อยเป็นไปทีละน้อยเนาะ
เด้อเด้อ
โรงเรียนเนี่ยก็
ยังเดินต่อเดินยังบ่
โรงเรียนมปลายได้อเอื้อยนี่นะ
โรงเรียน
มปลายได้อพี่น้องอันนี้มปลาย
มาไปนะโมง
อยู่ มปลายนาโมง
เอาแต่มเจ็ด
อยู่ในหมู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเป็นโรงเรียนมปลาย ถ้าแม่นว่าอ่าทางอันไทยหรือทางต่างประเทศก็อาจสิเป็นแบบใด
ใส่ มัธยม
มัธยมบ่
สบายดี
มปลายบ่แม่นติมหกมเจ็ดนั่นเด้พี่น้อง
กะแมน หากอัน คัน คันเคยอยู่ทางไทยเพิ่นก็เอิ้นโรงเรียนมัธยมล่ะว่าเฮ้ย
โรงเรียนมเนาะ
เออขันมอเด้
เอามัธยมแม่น
มัธยม
โรงเรียนที่แม่เขามีประจำการอยู่นี่แหละพี่น้อง
แม่นแม่เขามีประจำการอยู่นี่ <laughs> โรงเรียนน้อยๆพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้อัน พัฒนาฮอดไสดอกเบิ่งแน่
โหเอื้อย
เอื้อยมาเป็นนักเรียนได้บัดนี้
เอื้อยไปไปเอื้อยไปเรียนใหม่
สวัสดีค่ะคุณครู
<laughs>
หนูมาเสนอตัวค่ะบ่แม่นตู่ได้เสนอ
เฮ้ยฟันน้อยๆงามๆ
โอ้ย ใช่เออ
เปะแดงอยู่
บ่ได้
น้อยตัวนี้เริ่มดังแล้วนี่
เอาเฮ้ย
ตลอดอยู่
ในเมืองมาบ่
น้อยๆหลอดอยู่
ตอนนี้เป็นจะได้อุดรูด
บ่เอ้ยบวมขึ้นเด้ มีน้ำมีนวลขึ้น
นักเรียนมีจักคนน่ะในโรงเรียน
พี่
เจ้าสี่คนมหามหกมเจ็ดสามห้องมีเจ้าสี่คน
เอามาเข้าในห้องนี่เบิด
ปะเบิดโรงเรียนนะ
แม่นเบิดเบิดลังเนี่ยมีนักเรียนเจ้าสี่คน
เออ
จะสอนอย่างไร
เขาสอนนั่น กีฬา
อ๋อกีฬา
กีฬา
จะเบิ่งจะเบิ่งหุ่นในครูหน่อยนะ ยาได้
พละ
<laughs>
ยาได้
ได้อายพละ
พละ
ภาระภาระเป็นภาระเอื้อยคือเก่าภาระ
เบิดโรงเรียนมปลายมียี่สิบสี่คนพี่น้องอันนี้
เอาเฮียนยังแน่เดี๋ยวนี้เฮียนเฮียนเฮียน
โรงเรียนข้างเฮือนแม่อาเตะแหละพี่น้องข้างเฮือนยายเขียว
คณิตศาสตร์ ภาษาลาววรรณคดีแล้วก็ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เคมีชีวะฟิสิกส์ภาษาอังกฤษ
หลายอยู่ได้โอ้หลายเติบอยู่ได้เนาะ
พละ
อือฮะ
สิบเอ็ดสิบสองวิชาบ่ได้ทั้งหมดน่ะ
เจ้าสอนเจ้าสอน
นักเรียน
ไป
แต่กีฬาซื่อ
โดย
โอเค
แต่ก็เบิ่งหุ่นแล้วแน่
เย้จบมาสายดีได้สะอาย
อืม
ตีมวยแล้วเบิด
มวยนะ
ว้า
มวยตีได้แชมป์
จัก
อดีต
บ่ได้
อดีต อดีต แต่ว่าปัจจุบันนี่บ่ไหวแล้วอ้าย
เอาพร้อมแล้วบ่
เอาหล่อไปเอาหล่อ
ให้เพิ่นพาเข้าก่อนอ่าอาจารย์พาเข้า
อาจารย์สิพาอ้ายเขาไปอั่น
มื้อนี้อ้ายอะ
โรงเรียนเป็นเกียรติเนาะ
มาเป็นเป็นเกียรติทับเชิญอ้ายเอื้อยมา
เป็นเกียรติหับเชิญอ้าย โรงเรียน
โรงเรียนบ้าน
เล็กๆน้อยๆ
เชิญกลับได้จังเลย
Hello, everybody.
<laughs>
มานั่งที่นี่ก็ได้ก็
I'm good. I'm good.
ได้
You have a seat.
ตั้ง
Have a seat, please.
Um, okay, first, um, yeah, thanks for letting me come here and visit all of you. Uh, my name, uh, actually, I'm from Laos, but uh, I'm in uh, your teacher okay, invite me especially to come here to speak to you as uh, speaking English.
ลาว
Yeah. Not not Laos, but I'll speak English. Let you know what's uh what's uh pronunciation's like. Yeah. Okay. Uh, this is my wife, um, Namtip. Uh, she's also in live in America for almost uh, some twenty something years. Any of you have any question?
You guys understand?
If you don't have, if you don't understand, ask the question. Okay. If you want me to speak Laos, then you could.
เข้าใจบ่เพิ่นว่าเข้าใจบ่บ่เข้าใจ
Um, yes or no วะ
บ่เข้าใจ
ลูกตอบดีๆเด้อ
What is your name?
ยกมือขอตอบ
โอ้โห
รู้ว่าจะดอก
บ่แปลบ่เป็น
เขาชื่อ
How old are you?
มันมันตื่นเต้นเนาะ
How old? How old? How old are you? Not how are you, right? How old are you?
โอ้ย
Yeah.
ตายแล้วไอ้เกิดวะ
I am fifteen years old. I am fifteen years old.
โตกว่านี้
Thank you.
กูเรามาวานนี้
Uh,
อืมอืมผลไม้แหละลูก
Miss?
งานในกันอ่าน
Miss,
Okay.
what is your name?
What?
อายุ
Stand up, please. Stand up, please.
What's your name?
ประมาณ
Tommy. Yeah. Nice to meet you. Uh, how old are you? How old? Not how how are you? Like how old?
บ่ถามอายุเออ
Seventeen. Seventeen? Seventeen. Okay, seventeen. Thank you.
ก็เป็นความฝันของเพิ่นเลยถ้าแบบถ้านี่แหละ ความฝันของเพิ่นว่า ถ้ามาอยู่ลาวหั้นนะแล้วก็สิมาแบบสอนนักเรียนตามชนบทแบบว่าบ่ได้อยากได้เงินเดือนหยังหั้นนะอยากมาแบบแบ่งปันความรู้
What grade?
ห้อง
Uh,
เรียนห้องใดมเจ็ด
Thank you.
I'm in year six, year seven.
โดย
Seven, seven, seven.
เด้ถ้ามีน้ำเย็นอยู่ในถังในกระติกนั่นเด้
ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็ yes ma'am ถ้าเป็นผู้ชายก็ yes sir. I'm seventeen years old.
Okay.
เอื้อย
บ่แม่นว่าอ่ะอันไม่ใช่บ่แม่นได
<laughs>
ต้องมี sir ต้องมี ma'am. I I
I'm sorry.
นางน้อยปณิดาได้กันปณิดา
I am
สาวหมอลำเฮา
Okay. Uh, how old are you?
I am sixteen years old.
Sixteen.
Sixteen years old. Oh.
Thank you.
What grade you?
What grade? What grade? Uh,
มหก Six.
Six. Okay. Thank you. Uh, ภาษาอังกฤษ
ไปโรงเรียนมี
ยากนิดนึงโอเคคันเราตั้งใจ
อันนี้สิเป็นน้องสาวเอื้อย
ได้อยู่กัน grade หมายความว่า
นางเรียนห้องใดนาง
มันมีหลาย
มห้า
What grade are you หรือว่า what what's your grade มันต่างกันเลยเราถาม
แต่ภาษาลาวว่าหยัง
แต่ภาษา what's your grade โอเคคันว่าคันว่า what your grade หมายความว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ What what grade what grade are you? What grade?
คนลาวเขาเว้าเลยคนลาวเขาเว้าสบายสบายแบบ How old are you? What about English? English เว้าดูคำว่า how old are you เว้านะภาษาลาวเขาเว้าง่ายๆแบบ How old are you เด็กเขาเข้าใจ but English จะเว้าดูบัดนี้สำเนียงจะดูบัดนี้ How old are you นะ
How old are you?
จะเว้าบ่รู้ว่า how old are you นะภาษาสำเนียงเจ้านะ
Good. Oh, what's your age? Okay, what's your age? Okay. หรือว่าคันเราเว้าแบบเอ่อแบบเอ่อที่ที่เอ่อดีที่สุดหมายความว่าเขาถามว่า what how old are you คันแม่นอ่าไปเว้านำหมู่นำคู่แต่ what's your age เจ้าสึกอาจจะอายุเท่าไหร่คือกัน Miss, what's your name? Don't want. How old are you? What's your age?
ห้องหยัง
Thank you. Everybody, buddy?
What's your name? Komchan? Okay. What's your how old are you?
How are you?
seventeen years old. Nice.
Yes, yes, yes.
Uh, thank you.
หลาย
Eighteen years old. Eighteen years old.
Eighteen.
So this is your last year.
Yeah.
Yeah.
It's time.
Yes, sir. Yes, sir.
Keep up the good work.
Nineteen.
What's your name, sir? Santong. What's your age?
คุณคุณครูบอกเห็นไหม It's a ลาวลาวชอบ โอเคไป
มีคำถามเลยก่อนว่าสิไปนี่
เอาเอาถ่ายรูปคุณครูคุณครูอยู่เบื้องนั้นอ่ะลูกที่.